ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาทำ challenge รถจะชนไหมนะทุกคนครับเปิดคลิปกลางถนนเลยขยับมาในๆหน่อยตรงนี้โอเคผมจะมาทำ challenge ใช้ unit ที่เป็นระดับ Epic FC อย่างเดียวเท่านั้นขอบคุณมากๆครับผมเบคอนวันนี้ครับเราจะมาทำ challenge สุดโหดในโหมด Night ไม่ใช่ Nightmare นะครับผมจะเป็นโหมด Medium ครับเพราะว่าถ้าไป Nightmare Epic เนี่ยไม่ผ่านอย่างแน่นอนนะครับเราจะใช้ Epic อย่างเดียวล้วนๆเลยใช่ไหมพวก โอ้โห น้องใจดีมากครับทุกคนบอกว่าให้ตัวพี่ได้ไหมผมตอบแบบทันใจได้ครับทันที <laughs> ขอบคุณมากนะครับนินจาคาเมล่าแมนเกรงใจจังเลยแต่ผม trade ก่อนคนแรกเลยนะพอเขาบอกว่าจะให้ตัวเนี่ย หนึ่งใน unit ที่ดีที่สุดที่ทุกทีมจะต้องมีนั่นก็คือหมอหรือว่าฝ่ายปฐมพยาบาลนะครับผมถ้าเราไม่มีฝ่ายปฐมพยาบาลทีมของเราก็อาจจะแพ้ได้แต่ณที่นี้ไม่ได้ไปโหมดที่มีตัว stun เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใช้ครับทุกคนผมจะเอาเจ้า Large TV Man ไป1ตัวตามด้วย Camera Helicopter อีก1ลำครับผมและก็ Large Cameraman และตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดอย่าง Surveillance Camerawoman ครับมันว่างอีกหนึ่งอ่ะเราจะใส่อะไรไปดีถ้าผมจะใส่นักวิทยาศาสตร์ลงไปมันก็จะไม่ใช่ Epic แล้วนะครับเพราะว่านี่คือ Exclusive ครับทุกคน Challenge ของเราเนี่ยใช้ unit ที่เป็น Epic อย่างเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่ Large TV Man ไปอีกหนึ่งตัวก็แล้วกันเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเค let's go ไปกันเลยพวก BLOXTH.com กับโปรโมชั่นใหม่ลด 50% ไปที่หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ Robux ราคาถูกไม่มีขั้นต่ำ gem และ game pass ผ่านระบบซื้อขายอัตโนมัติมีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่และบัญชี VIP ในราคาถูกสุดๆอย่าพลาดโอกาสนี้มีน้องๆมาเพิ่มอีก2คนครับตอนนี้ทีมของเรามี4คนแล้วนะครับทุกคนแต่ว่า โหมดไม่มีให้เลือก เดี๋ยว unit ก็ไม่มีให้วางจะเล่นยังไงล่ะครับทีนี้อันนี้คือ bug นะครับทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นที่ map เลยนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าวาง unit กันได้หรือเปล่าคิดว่าน่าจะไม่ได้นะผมหลุดแล้วถูกเตะออกจาก map แล้วนะครับโอ้โหเสียดายมากเลยเมื่อกี้นี้อุตส่าห์มีเพื่อนๆเข้ามาเล่นด้วยนะครับดันหลุดซะงั้นครับผมพยายามวนหาทุกคนรอบล็อบบี้แล้วนะครับแต่หาใครไม่เจอเลยคิดว่าน่าจะอยู่กันคนละเซิร์ฟครับไม่เป็นไรไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสเราค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและ challenge ของเราที่จะไปนั่นก็คือโหมด hard medium ก็แล้วกันนะครับผมถ้าไปโหมด hard นะ บอกเลยว่าผ่านแต่ใช้เวลานานซะเหลือเกินนะครับผมก่อนหน้านี้ทุกคนครับช่วงแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ไปโหมด hard นะครับโดยใช้ Epic อย่างเดียวเท่านั้นผมจะวางเจ้า Large Cameraman เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับเป็นตัวแรกที่เราเรียกออกมาใช้งานเพราะเสียงของเขานั้นไพเราะเหลือเกินเพื่อนๆลองฟังเสียงปืนของเขาดูดีๆนะครับรู้สึกเหมือนเราเล่น PUBG ไม่ได้เล่น Toilet Tower Defense ยังไงไม่รู้โอเค เดี๋ยวผมจะวางตัวต่อไปเป็น Camera Helicopter ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ unit ตัวที่ 2 ที่เราจะเรียกออกมาใช้งานนะครับ วางไว้ตรงฐาน ซื้อเวลาให้เขาในการ summon ออกมาหน่อยนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆจะใช้ unit ที่เป็น Epic อย่างเดียวเท่านั้นไปผ่านโหมด hard เนี่ยมันผ่านได้นะทุกคนครับ แต่การผ่านนั้นก็ไม่ง่ายเลยนะครับ ในช่วงต้นเกมกับช่วงท้ายเกมจะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆครับผมถามว่าทำไมครับ เพราะว่าเงินที่ใช้ในการเรียกออกมาเนี่ยช่วงตอนต้นนะครับ มันจะไม่ค่อยมีรวมไปถึงการอัปเกรดด้วยนะครับผมแต่ว่าช่วงกลางๆ เราจะคุมทีมของเราอยู่ครับ damage จะเพียงพอต่อมอนครับ แต่ว่าช่วงท้ายๆครับ แม้จะเรียก unit ออกมาเต็มพิกัดเต็มอัตราไม่ว่าจะเป็น unit ไหนก็ตามในระดับ Epic นะครับ damage มันจะไม่เพียงพอต่อการผ่านไปแต่ละ wave ครับ จริงๆ มันผ่านไปแต่ละ wave ได้ แต่เพื่อนๆจะต้องใช้ทักษะในการโยกย้าย unit ครับ สมมุติขายตัวนี้ใช่ไหมปุ๊บเราก็ไปตั้งตรงนั้นอะไรแบบนี้ครับ คอยดักมอนอีกทีหนึ่งที่ว่ามันผ่านจาก wave ตรงนี้ไปแล้วอะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นการเล่นมันจะยากมากๆครับสำหรับการผ่านโหมด hard นะ ตอนช่วงแรกๆที่ผมฟาร์มในโหมด hard แล้วใช้ Epic อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยทุกคนครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้ใช้แล้วสำหรับ unit Epic นะครับเพราะเรากระโดดข้ามมาเลยไง ไปเป็น Legend กับ Mythic อย่างเดียวนะครับผม แต่ถ้าใครเริ่มเล่นตอนต้นนะครับแล้วเป็นสายเติมเนี่ย คุณซื้อ unit ที่เป็นตัวเติมเนี่ยระดับ Epic ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวเติมความสามารถเขาจะดีกว่าครับ ในเรื่องของ damage มันจะเพียงพอมากกว่านะทุกคน โอเค ผมว่าอัปเกรดแค่นี้พอแล้วมั้งสำหรับ Large Cameraman เนี่ย เดี๋ยวเราเรียกเฮลิคอปเตอร์ออกมาเลยก็ได้ ผมจะวางไว้ตรงนี้กันละกันนะครับ เราจะเพิ่มระดับความยากโดยการ auto skip ไปด้วยนี่ เพิ่มความท้าทายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับผมหาเรื่องคอมค้างอีกแล้ว <laughs> ปัญหาหลักๆเลยคือ lag หรือว่ากระตุกครับผมอาการนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากจะซื้อคอมใหม่ก็ค้างอยู่ดีนะครับทุกคนเพราะว่ามอนมันออกมาเยอะเกินไปครับ ผมเสียใจ Camera Helicopter ทุกคนผู้พัฒนาไม่น่า nerf เลยนะครับ ถ้าผู้พัฒนาไม่ nerf นะผมบอกเลยว่า Camera Helicopter จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเอาไปลงโหมด Nightmare ได้นะครับผมเป็นระดับ Epic ตัวเดียวในเกมด้วย ที่สามารถลงโหมด Nightmare ได้ครับ แต่ว่าโดน nerf ไปแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมโอเค ผมอัพ Large Cameraman max แล้วนะครับทุกคนเพื่อนๆดูเขายิง ยิงรัวมาก <laughs> ยิงโคตรรัวเลยนะครับผม cooldown 0.1 วิครับรัศมีการโจมตี 24 damage 100 ครับ unit ตัวนี้ผมยังไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูเลย ถือโอกาสรีวิวไปพร้อมๆกันด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าอัพ Camera Helicopter max แล้วผมจะวางตัวไหนต่อดีอะทุกคน อ๋อ ผมต้องวางเจ้า Large TV Man ก่อนนี่หว่า เพราะว่ามันออกมาเยอะเกินไปครับ ไม่อย่างนั้นเราจะหน่วงแบบนี้นะครับผม ทุกคนผมขอเอา auto skip ออกก่อนนะ เพราะรู้สึกได้ รู้สึกได้ถึงไออุ่นของคอมพิวเตอร์เรานะครับผม ตอนนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับ เอา auto skip ออกก่อน เราวางเจ้าลับ TV Man ไว้ก่อนนะครับ วางตรงนี้ก็แล้วกัน กลางๆหน่อยครับ เวลาอัพ max เขาจะได้ครอบคลุมรัศมีการโจมตี 2 ฝั่งเลยนะครับ ผมบอกเลยยังไงก็ไม่รอดลับ TV Man ครับผมทุกคนเพื่อนๆดูครับ ความสามารถในการโจมตีของเขาครับผมนี่คือ character ของเขานะ 5 จอแบบนี้ครับ อัพ max รัศมีการโจมตี 20 ประมาณนี้เลยครับ ถ้าวางตรงกลางมันจะครอบคลุมแบบที่ผมบอกนะ มันก็จะตีตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ได้นะครับผม damage 100 ครับ cooldown 0.1 วิครับ cooldown เร็วมากครับผมเป็นอีก 1 ตัวครับ ที่ cooldown เท่ากันกับลาฟคาเมล่าแมนเลย ในบรรดา Epic เนี่ย 2 ตัวนี้จะ cooldown เร็วที่สุดแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ครับ ชัดเลย ผมว่าเราต้องวางไว้ตรงนี้แล้วแหละ <laughs> ต้องวางไว้ตรงหน้าประตูแล้วแหละจริง ๆ ครับ ถ้าไม่วางหน้าประตูไม่ได้นะครับผมลาฟ TV Man โอเค อัพไป โอ้โห นี่ขนาดกดอัปเกรดยัง delay ขนาดนี้ วิ่งแบบนี้ชาติไหนจะถึงครับพี่ Titan Cameraman ครับผม ทุกคน Titan Cameraman ของผม <laughs> วิ่งเหมือนจะเร็วนะครับผม แต่ความจริงแล้วคือวิ่งไม่ออกครับ เพราะว่าติดตรงนี้อยู่ <laughs> ออกมาเพียบเลย ไม่น่าเลยลุงนี้ผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า จัดการได้ตั้งแต่ตอนต้น คือผมวางไว้ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่ายังไงเนี่ย ก็น่าจะมีตัวที่หลุดออกมาเยอะนะครับ ก็เลยวางดักเอาไว้ แต่ความเป็นจริงคือ damage มันพอ ถ้าเคลียร์เจ้าฝูงนี้ไปได้ คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นปกติครับ โอเค นี่ไงกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับผม ที่เรา lag เป็นเพราะเจ้าฝูงเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นจุดบอดของลับ TV Man นะครับจะไม่สามารถจัดการเจ้า Gadget Toilet ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัว damage อีก 1 ตัว เอาไว้จัดการเจ้า Gadget Toilet ผมจะวางเจ้า Surveillance Camera Woman ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับโอเค จากนั้นอัปเกรดให้ max ไปนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยใช้งานเลยตั้งแต่ได้มาอันนี้สารภาพตามตรงเลยนะครับ เห็นแต่เพื่อนๆเขาใช้กัน damage อัพ max นะครับทุกคน 300 รัศมีการโจมตี 50 โจมตีมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมครอบคลุมทุกพื้นที่ครับ cooldown 0.4 วิก็ถือว่าดีอยู่ระดับกลางๆครับ max แล้วนะครับผมทุกคนสำหรับ unit ที่เราวางครับตอนนี้ไม่สามารถวางเพิ่มได้แล้วนะครับ แล้วก็ wave ที่ 29 นะครับทุกคนจะสิ้นสุดที่ wave 30 แต่เราจะสามารถผ่านด่านได้หรือเปล่าต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อกี้นี้ผมวาง Camera Helicopter เพิ่มมาอีก 1 ลำนะครับผมแล้วก็อัพ max นะครับทุกคนแต่ Camera Helicopter เนี่ยน่าเสียดายมากๆนะครับวางได้มากสุดแค่ 2 ลำนะทุกคนเดี๋ยวนะทำไม Titan Cameraman ของผมเริ่มวิ่งไม่ออก โอ้ไม่นะ ออกมาเพียบเลยตอนนี้ จัดการได้ไม่หมดอ่ะ โอ้ทุกคน จะไหวหรือเปล่าเนี่ย บอสอีกเพียบเลยครับผมแต่คิดว่าน่าจะไหวนะครับสู้เขา Titan Cameraman ยิงไปโอเคเรียบร้อยเจอ Titan Cameraman แต่ทำไม Titan Cameraman มันตัวเล็กกว่า Mutant Toilet เนี่ยจริงๆทำให้ตัวใหญ่กว่านี้น่าจะเป็นอะไรที่เท่มากๆนะผู้พัฒนาครับมันมาแล้วทุกคนศัตรูตัวฉกาจของเราบอส Toilet 2.0 นะครับแล้ว 3.0 มันแตกต่างกันตรงไหนครับผมถ้าไม่ได้พูดถึง HP นะครับหรือว่าความสามารถในการโจมตีเนี่ย character จะเห็นได้ชัดเลยครับผมว่าบอส Toilet 3.0 นั้นเขาจะสวมแว่นตานั่นเองนะครับรวมไปถึงปืนเลเซอร์ของเขาด้วยทุกคนก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผมสีเหลืองๆตรงนี้เห็นไหมถ้าเป็นบอส Toilet 3.0 เนี่ยมันจะมีหลายกระบอกนะครับอันนี้ 2.0 มีแค่กระบอกเดียวโหแล้วก็หลุดมาแบบนี้ <laughs> ผมว่าเราต้องขายทิ้งแล้วแหละขายทิ้งแล้วทุกคนใช้เทคนิคการโยกย้าย unit ครับไม่อย่างนั้นเราอาจจะแพ้ได้นะครับผมเอามาวางเพิ่มตรงนี้อีก2ตัวนะครับโอเคอัพให้ max แล้วก็วางไป แล้วก็อัพให้ max แบบนี้เพราะว่าเงินเราเหลือเฟือนะครับผม 40,000 เนี่ยบอกเลยว่าขายทิ้งได้สบายขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งให้หมด แล้วก็เอาไปวางดักอีก1จุด การบอสหลุด เหมือนบอสจะหลุดอะ จะกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเค อัพให้ max ผมจะวางแค่ลาฟ Cameraman ก็แล้วกันเพราะว่า DPS ของเขาสูงครับ อุ้ยโดน stun เรียบร้อยเลยยังไม่ได้อัปเกรดเมื่อสักครู่นี้ อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดให้ max โอเคบอสใกล้ตายแล้ว บอสตายแน่นอน เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมที่เหลือก็เป็นพวกลูกกระจอกแล้ว เราต้องวางดักเพิ่มไปอีกตรงนี้ ไม่ได้เดี๋ยวต้องขายตรงนี้ทิ้งนะครับตายแล้วครับทุกคนเมื่อสักครู่นี้เจ้า Gas Toilet ตัวใหญ่นะครับตอนนี้เหลือแค่บอส Toilet อย่างเดียว ไหวไหมเอ่ยไหวไหมเอ่ยไหวดิเหลือตัวเดียวแล้ววู้ฮู้เรียบร้อยครับผม Titan Cameraman จัดการเย่ ผ่านด่านได้สำเร็จครับผมสำหรับ challenge ใช้ Epic อย่างเดียวเท่านั้นครับ และคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไปเกมอัปเดตวันไหนบอกผมด้วยนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ